สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมพามาที่ฉะเชิงเทรานะครับ โครงการที่ผมจะพาทุกคนมาดูในวันนี้ ชื่อ Hatton Residence Siri Sothorn ของมารวยเรียลเอสเตทครับ เป็นโครงการบ้านแนว Modern English ระดับ Luxury Class ของย่านนี้นะครับ ซึ่งราคาแพ็กเกจจะอยู่ใน segment ของบ้านกลุ่ม 7-15 ล้านบาทครับ โครงการอยู่ติดถนนสิริโสธรเลยนะครับ ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักเส้นหนึ่งที่วิ่งเข้าออกเมืองและเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆครับ ปัจจุบันถนนเส้นนี้ถือว่าฮอตฮิตครับ เพราะว่ามีโครงการบ้านและโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อื่นๆเกิดขึ้นใหม่ในย่านถนนเส้นนี้เยอะครับ ตัวถนนสิริโสธรมันมีความสำคัญเพราะว่ามันเชื่อมกับถนนหลักที่วิ่งเข้าออกเมือง2เส้นครับ เส้นแรกก็คือเส้นมอเตอร์เวย์วิ่งเข้าเมืองไปสุวรรณภูมิเชื่อมพระราม9ครับ อีกเส้นหนึ่งเลยถนนมอเตอร์เวย์ไปหน่อยก็จะไปเชื่อมกับบางนาตราดครับ ทางเข้าป้อมหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นประตูรั้วกั้นไม้กระดก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ประตูหลักครับ ประตูหลักอาจจะอยู่ข้างใน เพราะว่าตัวโครงการนี้เขาจะเป็นระบบ double gate คือมีประตู 2 ชั้นช่วยสกรีนความปลอดภัยครับ ส่วนป้อมรปภด้านในจะเป็นประตูเหล็กเลื่อนปิดมิดชิดครับ ซึ่งระบบผ่านเข้าออกของที่นี่จะเป็นระบบจดจำป้ายทะเบียน เวลาลูกบ้านขับรถมาใกล้ๆประตูมันเปิดให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ โครงการนี้มีที่ดินประมาณ 30 ไร่ครับเขาทำบ้านออกมา 123 ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดครับ ราคาเริ่มต้นของบ้านที่นี่จะอยู่ที่ 7.49 ล้านบาทครับ โครงการจะจัดส่วนกลางมาให้เยอะนะครับ โดยจะมีสวน 2 จุดอยู่ด้านหน้าจุดหนึ่งตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีคลับเฮาส์2ชั้นอยู่ติดกับสวนด้านหน้าครับ ตัวสวนของเขาก็จะจัดออกมาเป็นสนามหญ้าแบบนี้ ซึ่งกลายเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์ให้เด็กมาวิ่งเล่นได้ครับ ส่วนพื้นที่รายรอบก็จะลงต้นไม้ใหญ่ไว้ แต่ในวันนี้โครงการเขาเพิ่งเปิดครับ ต้นไม้มันยังไม่ฟูยังไม่ให้ร่มเงาเท่าไหร่ ผ่านไปอีกสัก 2-3 ปี มันน่าจะเขียวร่มรื่นน่าเดินกว่านี้ครับ ส่วน jogging track ที่เราเห็นรายรอบเนี่ยจะปูยางไว้ให้ด้วย เวลาเราเดินเนี่ยมันจะนุ่มสบายเท้า แล้วก็ support ข้อเข่าข้อเท้าได้ดีกว่าพื้นแข็งๆครับ พื้นที่ด้านข้างทางฝั่งนู้นเขาก็จะทำเป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็มีแปลงปลูกผักสวนครัวไว้ให้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะทำเป็นศาลานั่งเล่นให้กับลูกบ้านมาใช้งานครับ ตัวอาคารคลับเฮาส์ของเขาที่อยู่ติดสวนด้านหน้า จะเป็นอาคารขนาดใหญ่ 2 ชั้นนะครับ ซึ่งก็จะจัดเป็น facility ให้ลูกบ้านมาใช้งานครับ ส่วนแรกก็คือเราจะเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เจอส่วนของล็อบบี้ครับ ซึ่งตัวล็อบบี้ของเขาปัจจุบันใช้เป็นสำนักงานขายไปในตัวด้วยนะครับ แต่ต่อไปเมื่อลูกบ้านย้ายเข้ามาอยู่ครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นล็อบบี้ส่วนตัวสำหรับลูกบ้านมาใช้งานได้ครับ ตัวล็อบบี้จะมีประตูเชื่อมออกมายังส่วนของโซนว่ายน้ำครับ ซึ่งตรงนี้เวลาเดินออกมาเราจะมาเจอห้องน้ำแยกชายหญิงที่เขาเตรียมส่วนอาบน้ำไว้ให้ด้วย ส่วนถัดมาที่อยู่ติดกับส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นส่วนของล็อกเกอร์ครับ อันนี้เวลาเรามาว่ายน้ำเราก็เก็บข้าวของในล็อกเกอร์ตรงนี้ได้ครับ ตัวสระว่ายน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งพอเดินเข้ามาเราจะเห็นดีไซน์การทำสระว่ายน้ำของเขา โดยการมีพื้นที่ใต้ชายคาแบบนี้ เอาไว้ให้ลูกบ้านน่ะสามารถที่จะมานั่งเล่นตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าจุดที่อยู่ติดกันตรงนี้มันเป็นสระเด็กครับ เขาสามารถที่จะมาเล่นน้ำโดยมีผู้ปกครองนั่งดูใกล้ๆได้แบบปลอดภัยครับ ส่วนสระว่ายน้ำของเขาที่เป็นสระหลักอะทางด้านนี้จะเป็น lap pool ความกว้างประมาณ 6.3 เมตร ความยาวประมาณ 13.3 เมตร เป็นสระระบบเกลือว่ายออกกำลังกายได้เต็มที่ แต่ตัวสระเองเนี่ยมันเป็นสระที่ outdoor นะครับ อาจจะใช้งานได้ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นที่แดดไม่แรงจนเกินไปครับ ชั้น 2 ของ Clubhouse จะมีพื้นที่ใช้งาน 2 จุดที่แตกต่างกันครับ จุดแรกก็คือพื้นที่ตรงโซนนี้เมื่อเดินขึ้นบันไดมา ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นอเนกประสงค์ สามารถเอาคอมมานั่งกดทำงานอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าเขามีปลั๊กไว้ให้ด้วยครับ ส่วนติดกันจะมีประตูกั้นครับ พอเดินเข้ามาเราจะเจอห้องโล่งๆแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นห้องยิมนะครับ จะมีพื้นที่ประมาณนี้เมื่อเอาอุปกรณ์เครื่องเล่นมาวางแล้วเนี่ย น่าจะใช้งานพร้อมกันได้ประมาณ 10-15 คนเลยครับ บ้านของที่นี่เขาจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบเริ่มต้นคือแบบกรีนิชครับ จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่ดินเริ่มต้นประมาณ 54-107 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 189 ตารางเมตรครับ เขาจัดมาเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นของบ้าน type นี้อยู่ที่ 7.49 ล้านบาทนะครับ ส่วนแบบที่ 2 ชื่อริชมอนด์ครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นเหมือนกัน ที่ดินเริ่มต้นอยู่ประมาณ 72-112 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 271 ตารางเมตร จัดออกมาเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องนั่งเล่นและ 3 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นของบ้าน type นี้จะอยู่ที่ 11.90 ล้านบาทครับ เวลาเราซื้อบ้านของที่นี่เราจะได้เป็นบ้าน standard ซึ่งเป็นบ้านเปล่าไม่ได้มีการตกแต่งอะไรให้นะครับ เราต้องไปตกแต่งเอง ส่วนบ้านที่ผมจะพาทุกคนมาดูคือบ้าน type ใหญ่สุดชื่อริชมอนด์ครับ ซึ่งประตูรั้วของบ้านริชมอนด์ที่เป็นบ้าน standard เราจะได้เป็นประตูรั้วแบบนี้ครับ จะเป็นประตูที่เปิดเข้าออกได้ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนคนเดินเข้าออก อันนี้จะตรงกับประตูหลักทางด้านหน้าแบบนี้เลย ส่วนอีกประตูชุดหนึ่งเวลารถเข้าออกจะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ครับ จะเลื่อนเก็บเข้าด้านข้าง มีมอเตอร์กดรีโมทเปิดปิดได้อัตโนมัติครับ ส่วนที่จอดรถเนี่ยก็จะจอดใต้ร่มได้ 3 คันแบบนี้ครับ ส่วนภายในบ้าน standard ก็จะเป็นบ้านโล่งๆแบบนี้ อันนี้ผมพามาดูบ้าน Type Greenwich ซึ่งเป็นบ้าน standard ที่เขาทำมาให้ดูครับ บ้านของที่นี่จะเป็นบ้านที่ก่อสร้างแบบ Precast นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะต่อเติมเพิ่มพื้นที่อะไรต่างๆ ควรจะต้องปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากทางโครงการด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านลักษณะแบบนี้เขาใช้ผนังเป็นตัวรับแรงครับ พอใช้ผนังรับแรงแล้วไม่มีเสาเกะกะเนี่ย มันก็สามารถทำให้จัดห้องได้เป็นห้องกว้างๆได้มากครับ พื้นชั้นล่างจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ ส่วนพื้นชั้นบนที่เราเห็นเป็นไม้แบบนี้จริงๆแล้วเป็น SPC นะครับ มันจะทนน้ำแล้วก็ทนความชื้นปลวกไม่กิน รวมถึงไม่บวมไม่ร่อนง่ายๆครับ ส่วนบ้านเนี่ยพอจัดออกมาให้เป็นบ้าน precast อย่างที่ผมบอกทุกคนไปว่าข้อดีของมันที่ใช้ผนังรับแรง คือมันไม่มีเสามาเกะกะภายในห้องเยอะทำให้เขาสามารถที่จะจัดห้องได้มิติที่มันเป็นความกว้างแบบนี้ได้ เวลาเรามาแต่งพื้นที่ภายในมันจะทำได้ง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นต่อเจ้าของบ้านครับ บ้านทั้งสองแบบของเขาทั้ง Greenwich และ Richmond จะมีความเป็น Modern English ครับ ซึ่งรูปแบบบ้านลักษณะแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ดูฉูดฉาดสะดุดตามาก แต่มันจะเป็นบ้านโทนกลางๆที่ดูไปได้ยาวๆครับ ส่วนตัวบ้าน Richmond ที่ผมจะพาทุกคนมาดูในคลิปนี้จะเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ มันจะสามารถจัดตกแต่งพื้นที่ภายในได้ยืดหยุ่นกว่าบ้านทรงอื่นครับ ส่วนความแปลกของบ้าน type นี้คือการเจาะพื้นที่จอดรถ ให้จอดรถได้ 3 คันอยู่ตรงกลางบ้าน แล้วก็แยกฟังก์ชันการใช้งานของบ้านเป็นปีกซ้ายปีกขวาแบบนี้ ข้อดีของมันคือมันทำให้บ้านเนี่ยจัดพื้นที่ได้เป็นสัดเป็นส่วนครับ แต่ข้อด้อยของมันเมื่อเทียบกับการเอาที่จอดรถไว้ฝั่งหนึ่งฝั่งใดก็คือ มันทำให้เราไม่สามารถรวมห้องชั้นล่างเป็นห้องใหญ่ ๆ ห้องเดียวได้ เหมือนหลาย ๆ บ้านที่เขานิยมทำกันครับ เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านที่เขาจัดตกแต่งให้ดูกันดีกว่าครับ ประตูทางเข้าบ้านที่เป็นประตูหลัก มันจะเป็นประตูบานคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีมือจับของฮาเฟเล่ติดตั้งมาให้ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอส่วน living area ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนรับแขกครับ ตรงนี้เขาก็จะวางเป็นโซฟาตัว L ไว้ให้ มีทีวีตั้งไว้แบบนี้ พื้นที่ตรงนี้มันจะดูโปร่งโล่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ double volume ครับ ระยะพื้นถึงฝ้าของตรงนี้จะอยู่ที่ 6.25 เมตร ซึ่งมันจะให้อารมณ์โปร่งโล่งเพราะมีปริมาตรมาก แต่ก็ต้องแลกมากับความเปลืองแอร์นิดนึงนะครับ ส่วนที่อยู่ติดกันทางด้านนี้จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะนั่งได้ประมาณ 6-8 ท่านนะครับ ถ้าเราเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีคนมาทานข้าวพร้อมกันกับเราเยอะๆ ตรงนี้เราจะใส่เป็นโต๊ะกลม เพื่อให้ได้จำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นก็ได้ ผนังทางฝั่งนี้เขาทำเป็นตู้เคาน์เตอร์เก็บของครับ ซึ่งสามารถเก็บข้าวของได้เยอะพอสมควรเลย ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์สำหรับชงเครื่องดื่มครับ บ้านหลังนี้เขาออกแบบมาได้น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ ก็คือการใช้โถง corridor กลางในการเชื่อมพื้นที่โซนต่างๆ เข้าด้วยกัน ในขณะเดียวกันก็เป็นการแยกโซนการใช้งานของพื้นที่แต่ละโซนให้ออกห่างจากกันด้วยครับ บ้านลักษณะแบบนี้มันก็เลยมีพื้นที่ใช้สอยเป็นสัดเป็นส่วนครับ ส่วนโถง corridor ตรงนี้เวลาเดินถัดมาเราจะเจอส่วนสำคัญมากๆของบ้านอันหนึ่งที่เขาวางในตำแหน่งที่น่าสนใจเลยครับ ก็คือครัวครับ ตัวครัวที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นเป็นเคาน์เตอร์ครัวยาว2ฝั่งแบบนี้ ซึ่งทางฝั่งนี้ใช้สำหรับเตรียมอาหารและทำอาหารทางด้านนี้ครับ ส่วนทางด้านนี้เอาไว้เก็บข้าวของอะไรต่างๆ รวมถึงมีตู้เย็นและเครื่องซักผ้าวางตรงนี้ได้ เพราะเขาเตรียมท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวครัวมันยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าผนังทางฝั่งนี้เป็นผนังภายในบ้านที่สามารถรื้อหรือจัดใหม่ได้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเชื่อมพื้นที่ครัวตรงนี้กับพื้นที่รับประทานอาหารทางนู้นเข้าด้วยกัน ตรงนี้เราทำเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็ใส่เป็นผนังกระจกได้ครับ ตัวครัวเนี่ยจะอยู่ติดกับส่วนของประตูที่เปิดออกไปเชื่อมยังพื้นที่จอดรถด้านนอกได้เลยนะครับ ดังนั้นเวลาเราซื้อข้าวของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมา เราเปิดประตูแล้วเอาเข้าครัวได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องเดินผ่านส่วนของพื้นที่นั่งรับแขกเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น flow การใช้งานที่ทำให้บ้านเนี่ยมันใช้งานง่ายครับ ส่วนถัดมาทางด้านนี้เราจะเห็นบันไดที่เดินขึ้นไปด้านบนครับ ตัวบันไดพอเอามาตั้งไว้ตรงนี้ มันจะมองไม่เห็นจากส่วนรับแขกครับ ดังนั้นเวลาพ่อแม่มีแขกหรือนั่งคุยกับแขก เด็กๆ สามารถเดินขึ้นเดินลงแวะเข้าครัวเดินไปตรงนู้นตรงนี้ได้ โดยที่ไม่รบกวนกันและกัน และยังมี privacy สำหรับคนในครอบครัวอยู่ครับ ส่วนของบันไดจะเป็นบันไดที่กว้างกว่าปกตินิดนึง ตัวบันไดนี้จะกว้างประมาณ1.20 เมตรครับ เวลาเดินขึ้นเดินลงสวนกันมันก็จะสบายกว่าครับ พื้นที่ใต้บันไดเขาจัดออกมาแปลกครับ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่จะทำเป็นห้องเก็บของกัน แต่บ้านหลังนี้เขาทำเป็นห้องเลี้ยงแมวครับ ก็จะมีประตูกั้นเล็กๆนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำเป็นพื้นที่เลี้ยงแมว ให้น้องแมวก็มีพื้นที่สงบสงบส่วนตัวอยู่แบบนี้ครับ อันนี้มันก็เป็นบ้านตัวอย่างที่เขาทำมาให้ดูนะครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะบ้านของเราเราจะจัดเป็นห้องเก็บของปกติ หรือจะทำเป็นพื้นที่ใช้งานอย่างอื่นก็ได้ครับ ตรงข้ามบันไดอ่ะจะมีพื้นที่ที่เขาเว้าไว้ให้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาออกแบบมาเผื่อเราจะทำเป็นตู้เก็บของหรือตู้เก็บรองเท้าแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าแบบที่เขาทำผมแนะนำให้ทำเป็นหน้าบานทึบครับ เพราะว่ามันจะดูเรียบร้อยกว่าครับ ส่วนด้านในสุดจะมีห้องอยู่อีก 3 ห้องครับ ห้องแรกทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนเล็กครับ เขาออกแบบมาให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุครับ ตรงนี้เขาก็จะวางเป็นเตียง 5 ฟุตไว้ให้ ปลายเตียงมีตู้เก็บของอเนกประสงค์หรือจะตั้งทีวีก็ได้ ส่วนห้องน้ำเนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ พื้นห้องน้ำเนี่ยจะเป็นระดับเลเวลเดียวกันกับพื้นห้องนอนเพื่อกันการสะดุดครับ แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะใส่ glitter สำหรับรับน้ำ น้ำมันจะไม่ล้นไหลออกมาข้างนอกครับ ส่วนพื้นภายในห้องนี้จะเป็นพื้นแบบรับแรงกระแทกครับ เวลาหกล้มหรือของตกเนี่ยมันจะช่วยซับแรงได้ครับ ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจัดออกมาแบบนี้ครับ เดินเข้ามาเราจะเจอเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็โถสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านนี้ ซึ่งจะเว้น space ไว้เยอะหน่อย ส่วนห้องอาบน้ำทางด้านนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งอาบไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนครับห้องนี้ถ้าจะทำเป็นห้องน้ำผู้สูงอายุ อย่าลืมติดพวกราวจับอะไรต่างๆ เพื่อให้ผู้สูงอายุท่านพยุงตัวหรือจับประคองตัวได้ เวลาเดินมาเข้าห้องน้ำได้ จะได้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ ติดกับห้องนอนห้องนี้จะมีห้อง powder room ด้านนี้ครับ จะเป็นห้องน้ำรับแขกก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันอาบน้ำจะมีพื้นที่สำหรับล้างไม้ล้างมือ แล้วก็เข้าห้องน้ำทำธุระเท่านั้นเอง ห้องที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นกึ่ง library room ครับ สมาชิกในครอบครัวสามารถจะมานั่งอ่านหนังสือทำกิจกรรมจิบชากาแฟอะไรต่างๆ ภายในห้องนี้ได้ บางบ้านอาจจะทำห้องนี้เป็นห้องทำงาน work from home ก็ได้ หรือเป็นห้องประชุมออนไลน์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ นี่คืออีกจุดหนึ่งของข้อดีของการเอาที่จอดรถวางไว้กลางบ้าน แล้วแยกฟังก์ชันบ้านออกมาเป็นปีกซ้ายขวาครับ เพราะว่าโซนนี้จะกลายเป็นโซนที่สงบและมีพื้นที่ใช้งานของเขาเอง ในขณะที่อีกโซนหนึ่งที่เป็นปีกทางด้านนู้นก็จะกลายเป็นพื้นที่ common area ไว้ให้ทุกคนมาใช้ทานข้าวนั่งเล่นหรือรับแขกได้ มันจะเป็นโซนที่วุ่นวายกว่าครับ ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้จะเป็น private zone ของคนในบ้านครับ ข้างบนเนี่ยจะมี 3 ห้องนอนกับอีก 1 family area ครับ ห้องนอนแรกด้านนี้เขาไม่ได้จัดออกมาเป็นห้องนอนครับ บ้านตัวอย่างเขาจัดออกมาเป็นห้องทำงานแบบห้องทำงานจ๋าเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานส่วนผนังด้านข้างก็เป็นตู้เก็บข้าวของหนังสืออะไรต่างๆ ทางด้านนี้จะมีห้องน้ำด้วย ซึ่งก็เป็นห้องน้ำมาตรฐานครับ ดังนั้นเนี่ยตัวห้องเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วแต่เจ้าของบ้านครับ จะทำเป็นห้องนอนก็ได้อยู่แล้วครับ เพราะมันมีห้องน้ำที่มีส่วนอาบน้ำในตัวครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกปีกหนึ่งซึ่งแยกออกมาเลยครับ ปีกทางด้านนี้ก็จะทำออกมาเป็น Family Area ครับเขาจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีแบบนี้ ทางด้านหลังจะเชื่อมกับส่วนของ Double Volume ที่ตรงกับส่วนของพื้นที่รับแขกทางด้านล่างครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ พื้นที่ Double Volume เนี่ยพอมันเชื่อมพื้นที่กันเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูโปร่งโล่งมาก แต่ข้อเสียของพื้นที่ Double Volume ที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว ก็คือมันไม่เก็บกักแอร์ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกโซนการใช้งานของแต่ละส่วนให้มันมิดชิดยิ่งขึ้น เก็บเสียงมากขึ้น รวมถึงประหยัดแอร์ด้วย ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็แค่กั้นผนังกระจกตรงนี้ทั้งหมดเลย พื้นที่ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะใช้แอร์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ปีกฝั่งนี้จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนรองครับ พอเราเปิดประตูเดินเข้ามาจะเห็นว่าห้องนอนห้องนี้มันจะใหญ่กว่าห้องแรกที่ชั้น 2 เยอะครับ ตรงนี้วางเตียง 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตได้อยู่แล้ว ปลายเตียงติด sideboard วางทีวีได้ ผนังทางฝั่งนี้เป็นผนังกระจก ถ้าเกิดว่าข้างบ้านมีพื้นที่ดินมาก ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่เพิ่ม shading ทางฝั่งนี้ได้ครับ ส่วนทางฝั่งนี้เขาทำเป็นตู้เสื้อผ้าตัว L รวมถึงมีโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอเนกประสงค์วางไว้ทางด้านนี้ด้วย เพราะมันอยู่ติดกับส่วนของห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำค่อนข้างมาตรฐานนะครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจออ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ของโคเลอร์ แล้วก็พื้นที่ shower box ที่มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้แบบนี้ครับ อีกปีกหนึ่งทางด้านนี้จะทำเป็นห้อง master bedroom ครับ ทุกคนดูการออกแบบของเขานะครับ พอบ้านเนี่ยมันถูกยืดกลายเป็นบ้านหน้ากว้าง แล้วกั้นด้วย corridor มันจะให้ Privacy มากกว่าการเอาห้องมาติดกันอยู่แล้ว ส่วนของห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจัดแบบนี้ครับ พอเดินเข้ามาจะเจอเตียง 6 ฟุตวางไว้แบบนี้ ปลายเตียงมีระยะมากพอที่เขาจะบิ้วเป็นตู้ built-in เต็มผนังแบบนี้ได้ วางทีวีขนาด 70-80 นิ้วได้สบายๆ เพราะระยะดูทีวีมันเหลือเฟือครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านที่เขาทำออกมาเป็นระเบียงครับ ตัวระเบียงไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำออกมาได้น่าสนใจที่อยากจะให้ทุกคนดูก็คือ การปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ครับ ระยะความสูงของเรือนยอดหรือเรือนพุ่มของต้นไม้ มันจะบังส่วนของพื้นที่ระเบียงพอดี บ้านตรงข้ามหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เขาจะมองเข้ามาไม่เห็นพื้นที่ใช้งานภายในครับ และถ้าเราเลือกชนิดของต้นไม้ได้ดี เป็นไม้ดอกที่ให้กลิ่นหอม ตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดระเบียงออกมาเด็ดดอกไม้หรือชื่นชมไม้ดอกของเราได้ จากห้องนอนของเราเอง ซึ่งถือว่าน่าสนใจครับ พื้นที่ถัดไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพื้นที่ใช้งานครับ ซึ่งทางด้านนี้เขาจะคั่นด้วยพื้นที่ที่จัดออกมาเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ที่ใช้แต่งตัวแต่งหน้าได้แบบนี้ เนื่องจากว่ามันตรงกับช่องแสงทางด้านข้างพอดี ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนหน้าห้องน้ำที่เขาทำเป็นตู้เสื้อผ้า และตู้เก็บของเข้าผนังแบบนี้ครับ ส่วนห้องน้ำทางด้านนี้ก็จะจัดออกมาแบบนี้นะครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าที่ไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า His and Her นะครับ ใต้อ่างสามารถเก็บ supply ของใช้ในห้องน้ำได้ ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์จะได้เป็นของ Kohler ที่เขาติดตั้งมาให้ตรงนี้ครับ ซึ่งในห้อง master bedroom นี้จะได้เป็นฝาฉีดชำระแบบอัตโนมัติด้วยครับ ส่วนอาบน้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งส่วนยืนอาบน้ำและส่วนอ่างอาบน้ำที่เขาให้เป็นอ่างใหญ่เข้ามุมนั่งอาบได้พร้อมกัน 2 คนครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะเลือกกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ มันจะได้เข้ากันได้และกลมกลืนกับพื้น SPC ที่อยู่ในห้องนอนครับ ดูโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้ครับ เอาเรื่องทำเลก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของโครงการครับ ตัวทำเลโครงการนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทุกคนนะครับ มันออกแบบมาสำหรับคนที่อยู่อาศัยในย่านนี้ หรือทำงานใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้ครับ ตัวทำเลในย่านนี้ของฉะเชิงเทรานับวันจะยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งงานที่สำคัญ โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่รายรอบพื้นที่บริเวณนี้ครับ ตัวทำเลที่เกาะกับถนนสิริโสธรนะมันมีข้อดีอย่างมากที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการเดินทางครับ มันจะแตกต่างไปจากทำเลอื่นๆ ตรงที่ว่าคนที่เลือกบ้านที่อยู่บนถนนเส้นนี้มันน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องเดินทางเข้าออกเมือง โดยเฉพาะในโซนนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆกันครับ ตัวทำเลโครงการนะถ้าจะเดินทางไปนิคมอมตะนครนะครับใช้เวลาเดินทางอยู่แค่ประมาณ 25-30 นาทีเท่านั้นเองครับ ส่วนถ้าจะเดินทางไปสุวรรณภูมิก็ใช้เวลาประมาณ 35 นาทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกจะเดินทางไปยังเส้นบางนาตราดไปเมกะบางนา ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที ซึ่งอยู่ในระยะเดินทางที่ไม่เกิน 1 ชั่วโมงทั้งนั้นเลยครับทำเลที่เดินทางสะดวกก็ไม่น่าแปลกที่จะมีโครงการบ้านทยอยเกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้อีกเยอะเลยครับ แต่ทำเลลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับคนใช้รถที่มีรถส่วนตัวนะครับ ส่วนที่ 2 ที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของรูปแบบโครงการครับ โครงการมีเนื้อที่ดินประมาณ 30 ไร่ทำออกมาเป็นบ้าน 123 หลัง ซึ่งทำให้เขาสามารถที่จะจัดวางพื้นที่ส่วนกลางพวกคลับเฮาส์สวนสาธารณะ รวมถึงวางระบบ Security ได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นครับทำให้เวลาเราออกไปทำงานนอกบ้านกับแฟน เรายังรู้สึกอุ่นใจว่าเด็กๆที่อยู่ที่บ้านเขาจะมีสวนเขาจะมีสระว่ายน้ำให้ใช้ รวมถึงมีความปลอดภัยเพียงพอครับ รูปแบบโครงการนี้เขาทำออกมาเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดในระดับ segment 7 ถึง 15 ล้าน ซึ่ง segment นี้ในย่านนี้ถือว่าเป็นบ้านระดับหรูแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะคัดกรองผู้อยู่อาศัยในระดับเดียวกันครับ และความเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่จอดรถเพียงพอทุกหลัง รวมถึงมีถนนส่วนกลางที่กว้างด้วย มันก็น่าจะลดปัญหาการอยู่อาศัยของเพื่อนบ้านที่อยู่ในชุมชนเดียวกันได้เยอะเหมือนกันครับ สุดท้ายคือตัวบ้านครับ บ้านทั้งสองแบบออกแบบมาเป็นแนว Modern English ซึ่งถ้าเราไม่พูดถึงความสวยความงาม ซึ่งแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ฟังก์ชันของบ้านที่นี่เขาเน้นความเป็นสัดส่วนครับ ก็คือจะมีการจัดวางซอยพื้นที่ให้มันมีการใช้งานเป็นสัดเป็นส่วนภายในบ้าน ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดแข็งของแปลนบ้านของเขา ส่วนข้อด้อยของบ้านก็มีนะครับ อย่างแรกก็คือมันเป็นบ้าน precast ซึ่งมันจัดพื้นที่ได้ง่ายและยืดหยุ่น แต่ไม่เหมาะกับการต่อเติมอย่างอิสระเสรีเหมือนบ้านที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปอยู่แล้วครับ อีกข้อหนึ่งก็คือความที่บ้านเขาจัดออกมาเป็นสัดส่วนเน้น Privacy มันจะไม่ใช่บ้านแบบเปิดโล่งเชื่อมพื้นที่เข้าด้วยกันแบบบ้าน Open Plan ซึ่งบางคนที่ชอบบ้านลักษณะแบบนั้น ก็ต้องมารื้อมาจัดพื้นที่ภายในใหม่เยอะอยู่ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลัง อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr.O ครับ หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mr.O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ